สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง เป็นคืนที่สามของน้องแทน สิบ่รู้ลงมาใส่ผ้าขาวบ่ คืนที่สามของน้องแทนที่สิมานอนอยู่บ้านโนนสูงบางหามสิลูกเล่นกลางคืนอยู่ลูก
เอ้า ลูกเยอะ โอ้ยเอาละเออ
แกงหวกแล้วก็ต้มมาม่าปลากระป๋องขัวปลาแดกพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาบางหามกินยังลูกบางหามกินไข่บ่ ทูย่านะแม่ลูก
ตุญาเร็วๆตุญา
ทูย่าก่อน
ตุญาเร็วๆอย่าเฮ็ดนั่นน่ะนะ
หามเอ้ย
มามาขอจิตักให้มาโอ้ย
แหน่ มันก็สิเหลือมไผ่ในเด้อพี่น้องเพราะวันไผ่ผ้าดับ
สบายดีพี่น้อง
ใส่ไผ่โคม
อาทุจ้าเร็วๆ ทูเร็วๆ
ทูจ้า ทูย่า
ตุญาเร็วๆตุญาเร็ว
ไว้ไว้ลูก ทูย่าก่อน ผูนสดไข่ สดไข่ต้ม ผูน ผูน ผูน
เขาจะไปนอนน้ำอยู่ดอกเปื้อนนั่นนะ
บ่ได้มีน้ำอาบได้ลูก
เออ เปื้อนนั่นนี่เขาไปนอนน้ำ
บ่ได้มีน้ำอาบได้ลูกเอ้ย ไผ่กับบ่มีได้
เอ้ย ไม่ไปเท่นั่นนะ โอ้ยเอาเห็ดเด้อ
เก็บกินบ่เอานะ
เท่มืดแหละ ต้องกินมันดอก
อดช้าเบิ่งไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไฟดับ แทนเอ้ยถูหญ้าแน่ลูก แทน แทนเอ้ยถูหญ้าก่อนลูก มึงนอนในอีแม่ใหญ่
เออเออกินก่อน
นอนในอีแม่ใหญ่โลดมือแรงนะ แนวนั่นนะ มึงสินอนบ่ในอีแม่ใหญ่นะ ฮะ สินอนบ่
หายน้ำ
ตุกเรื่องไปหายน้ำ ฮะ มันแตก เอาปัดสิเฮ แตกในแคมงวงมัน หอยไว้บุใส่นั่นแหละมันจังแตก มาเด้อพี่น้อง
เอาทำแบบไม่เรื่อง
ตกมาแล้ว
เอาบ่ฮะ เบิ่งเถอะ เอาซิมมันก่อนนะจ๊ะ นี่อีหยังอันนั้นนะ อันนี้เอาจะหายอัน เอา ยังนอนนำนะ
บักหำอยากนอนนำอีพ่อไข่อยู่ลูก หึ อยากนอนนำอีพ่อไข่ บักหำอย่าดื้อ
เขาสิมาส่งเจ้าได้ดอกมื้อนี้นะ เมือบ่ ฮะ จ้ะ
หมุน โอ้ บักเลยมาหยังน้อ มาเอาบักหำบ่เนาะ
มา มา มาใส่ครับ หมู
บ่ได้สนใจนำพ่อนำแม่เลย
กดเข่าก็เอาบ่วงตักอยู่
แม่เอ้ย บักแทนป้อนบ่วงจะลงตารางเด้อแม่
อ่ะ แม่สิหาเฮ็ด
เก็บบ่ได้เด้อลูก
เอ้า คนก็คือควร
มันมาสั่งมาล่าเลยพุ่น กูสิไปแล้วล่ะ พวกเขามาขายกันอยู่แล้ว
ก็คือเฮ็ดจั่งใด
แม่ แม่เอ้ย เรียบร้อยแล้วเด้อ มื้ออื่นเก็บเอาเด้อ ลานไผลานมัน
บ่เฮ็ดแล้ว เฮ้ย โอ้ย เอ้า
อ้าว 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 เซ อ้าว กินหลายโพดจนเซ บ่ต้องไปเป็นตากล้องให้อา <laughs> พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เสียงดัง โทรศัพท์มันก็สิสั่นสิค้อนแหน่ หลานชายมาเป็นตากล้องให้ มาลูกมา มาไว้
มือละแคทมากระหลูใส่ได้ใส่ อีหนายาวกับอีโม่
มาลูกมา
ตัวใช้ใหญ่
อีปอไข่กินเบิดแหละไข่ห้ำน่ะ
อีหนายาวนะ
แทนเอ้ย แทน โอ้ยแทนแทนกับพี่น้องเอ้ย มาลูกมา ผู้บังคับไปอยู่หน้ากล้องไผสิอยู่หลังกล้องโอ้ยเหยียบอีกเลยพี่น้องเอ้ย เออโหโห โห ห้ามมา โอ้ย พี่น้อง มัมมัมก็ไปนั่งในอีพอไข่ไปลูก ให้อีพอไข่เอาหายไปนั่งในอีพอไข่ ไว้ไว้
โอ้ยอย่าเฮ็ดนะเถิดครูบาเอ้า นั่งลงนั่งลงไหม
นั่งลงลูก
นั่งลง
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
ป้าลุงสิหายเลยเนาะ เป็นอีกแล้ว
เป็นยังไง
ร้องกับปูตัวนั่นแหละ เรียบร้อยอยู่บ้าน นะ ล้าง
เป็นหยังสาบเสียงเนาะ
เออขึ้นลงไป จะติตาสำคัญนั่นแหละ
ลงมาแม่ลูกลงมาแม่ ว้าวยากไรอาเมื่อส่งได้ เอาไม้มันแย่หำมันได้แม่
เออเอาขึ้นอีกเออ คนนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กินข้าวอิ่มแล้วมีเหือมีแห้ง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดบ้าง
เขาเปิดตู้อยู่ใช้ตืดตืดตืดกันนะ เขาบอกคือมีพื้นมีไฟ
ไฟดับสายเดียว
อยู่ บัดบ้านฮะก็คือว่าจังหวะมืดตึ๊ดตึ๊ด
เพื่อนแม่ยังไต่ได้ เพื่อนเฮาก็ไต่บ่ได้ อาบน้ำในกระถัง แม่
นี่เอาไปนอนนำแม่ มันบ่ลุก มันนอนนำไก่
ข่อยตักเพิ่นแล้วได้
บ่
มันนอนนำไก่ ไก่สิจิกหัว
ตักเบิด
ไก่สิจิกหัว
เอาให้แบ่งสด เอาให้แบ่ง เอาให้ตักเบิด
ตักเบิด ไปสิสดเบิด
เออ ขึ้นอีก ขึ้น เดี๋ยวลงมา ขึ้นไป เนี่ย ลงมาเฮ็ดหยัง ลงมาเฮ็ดหยัง
มา มา มา
โอ้ ตีนน่ะ เฮ้ย อยู่ใส่กระเท้าหา ขึ้น ขึ้น ขึ้น
ลาละพี่น้อง
ขึ้นอีก เร็ว เร็ว เร็ว
โอ้
ขึ้น
โอ้ ตีดากมันแน่ป้าลุงเอ้ย กินอิ่มแล้วมันว่อนน่ะ บักเสือขาวๆ น่ะ ตีดากมันแน่
ขึ้นอีก ขึ้น เอา
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สุขุสุขคน สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย